มาต่อกันใน part 2นะครับ หลังจากที่ test มาอีกสักพักนะครับ ก็ได้รู้เพิ่มเติมอีกนิดหน่อย ก็อย่างเช่น ท่านี้ป่ะครับ ปกติแล้วเนี่ย ถ้าเรากดคลิกซ้ายเนี่ย มันจะออกมาเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเรากด buff skill นี้นะครับ buff ก่อน แล้วกดใช้ท่านี้แล้วกดคลิกขวานะครับ มันจะเป็นการต่อยลงพื้นแทนนะครับ เนี่ยครับ แบบนี้แทน เนี่ยแบบนี้แทนนะครับ กดคลิกขวาแทน แล้วก็อีกท่าหนึ่งคือท่านี้ครับ เนี่ย ถ้ากดเดินหน้าคลิกซ้ายเนี่ย มันจะเป็นท่านี้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรากด แล้ว กด คลิกซ้ายเหมือนกัน แต่ว่ากด A นะครับ หรือกด D ก็ได้ก็คือซ้ายหรือขวานะครับ เนี่ย ซ้ายหรือขวาเนี่ยเป็นท่านี้ ก็คือทั้งสองท่าเนี่ยมันต่างกันนะครับ ถ้าเกิดผมเดินไปทางซ้ายเนี่ย มันจะออกมาท่านี้นะครับนะ โอเค แต่ถ้าเกิดว่าเรากดไปทางขวานะครับ กดผิดครับ กดทางขวาค้างไว้นะครับ ก็คือกดซ้ายและกดขวาค้างไว้จะเป็นท่านี้แทนนะครับ เนี่ย ประมาณนี้ อันนี้ที่เจอมาเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ถ้ากระโดดกดคลิกขวามาลงมาได้เลย คลิกซ้ายก็เป็นท่านี้แทน ส่วนท่าเนี้ย ถ้าเกิดกดคลิกขวามันจะเป็นท่านี้แทนนะครับ ก็คือถ้ากระโดดเนี่ย ถ้ากดคลิกซ้าย และระหว่างใช้เนี่ย ถ้ากดคลิกซ้ายอีกจะเป็นท่านี้ แต่ถ้ากดกระโดดกดคลิกขวาจะเป็นท่านี้ กดกระโดดลงมาถึงพื้นแล้วกดคลิกขวา มันจะเป็นท่านี้แทน <laughs> ประมาณนี้นะครับ